และนี่ก็คือจุดหมายของเราครับที่เรามา ที่ระเบียงดาวแต่ว่าตรงนี้เป็นบ้านหมอกอรุณเว้ยคุณขึ้นไปชมวิวกันที่ ระเบียงของบ้านหมอกอรุณนะฮะ โอ้โหเป็นไงครับคุณ หวังว่ามันคงจะไม่พังลงไปนะ <laughs> นี่เลยข้างหน้าเราก็จะเป็นวิวของ เขา เชียงดาวครับ เราก็จะค่อยๆแพนขวาไปแบบ slow motion นะครับให้คุณได้ดู ความยิ่งใหญ่ของ ภูเขาเชียงดาวแห่งนี้นะเขาเรียกว่าดอยเชียงดาวนั่นแหละ ดอยเชียงดาวแม่งยิ่งใหญ่จริง Mission complete ครับเราได้มาถึงแล้วนะครับจุดชมวิวดอยเชียงดาวที่เรียกได้ว่า อลังที่สุดแล้วนะฮะแถวๆนี้ ย่านระเบียงดาวแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ตรงจุดของระเบียงดาวนะฮะระเบียงดาวอยู่ตรงนู้นฮะ <laughs> คือที่ผมล่อนลงมาแล้วเห็นว่าตรงนี้มันดูโล่งดีฮะก็เลยมานั่งตรงโล่งๆนี่แหละ มีหลายจุดเลยให้เราได้ชมวิวกันที่พักก็เพียบเลยคุณ ก็เป็นประมาณโฮมสเตย์ เอ่อเหมือนกับเขาคิดเป็นหัวฮะหัวละห้าร้อยไม่รวมอาหารนะถ้ามีอาหารก็ประมาณสักเจ็ดร้อยอ่ะมีอาหารเช้าเย็นอะไรประมาณนี้ แบบว่าให้คุณนอนแล้วก็ มองไอ้เจ้าดอยเชียงดาวกันทั้งวันทั้งคืนไปเลย ซึ่งผมมองประมาณสักสิบนาทีผมก็อิ่มแล้วฮะ <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปจุดอื่นของเรากันต่อ